จะรู้
เอ๊ะ
พี่เบนไป
อ้าว
น่าจะไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ที่อยู่ลึกในใจของฉัน
ไอ้ไอ้เท้าเบลอเลย
ไม่ใหญ่เล็กนิดเดียว
เขาไม่ on air ตรงนู้นเหรอคะพี่
เท้ายักษ์ เอาได้อยู่เหรอเฮ้
ตาม
ไปไหนอ่ะ ยังไม่ถึงใช่ไหมยัง
ใกล้แล้ว
หืม อะไรนะ
มั้ง
ไม่เคยทำให้คำ ว่าฉันรักเธอ ได้เลยสักวัน
ฉันรักพ่อของเรานะ เราจะทิ้งพ่อของเราไปได้ยังไง
เธอไม่ลืม
เราสู้
ว่าใคร อยู่ตรงนี้ ขอเพียงไม่เราต่อนี้แล้วนี่
ใช่
ไปใส่รองเท้าก่อน รองเท้าพี่อยู่ข้างหลังอะ
ได้
ไปเตรียมข้างหลังเลยก็ได้มั้ง
แล้วอันเนี้ยไปได้ไง โอเค แต่เราสู้กันมาตั้งเยอะแยะผ่านอะไรกันมาตั้งมากมาย ผ่านอะไรกันมาตั้งมากมาย
ไปยิ้มอะไร ออกมา ออกมา
ไม่มีอะไรยิ้มเฉย
ก็นึกว่ามีอะไรติดหน้า
ๆไม่มี เริ่มหน่อยแล้วโดนแกล้งบ่อยแล้วสิ
ใช่
พะวงเลย
ลืมเสื้อด้วย
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
จริงๆช่วงก่อนนู้นมานิวก็บอกว่า พี่บอกพี่เมย์
ตอนไหนอะ
ตอนนู้นอ่ะ
ตอนนู้นเลยเหรอ
ช่วงแรกๆมีหลายรอบ
ตอนที่เมย์ก่อนออก จริงเหรอแล้วพี่ได้บอกปะ จำไม่ได้
ก็บอกฝากคนอื่นไปบอก
พี่ข้างหลังเรียกครับ
ไป ไปเลย
มันทำอะไรไม่ได้ก็เสื้อมันกว้างอะ
หรือว่าพรุ่งนี้ได้ชุดอะไร
พี่อะนะ
ไง
ก็เสื้อคลุมขนๆไงคะ
เหมือนกันเนี่ย
แขนยาวปิดคออย่างเงี้ยแต่ขาสั้น แต่ชอบชุดตอนแต่งงานเท่มากอะ
ยังไม่เห็น
ไม่เป็นแบบไม่เป็นแบบหวานแต่เป็นแบบเปรี้ยวๆเป็นกางเกง
นี่เหมือนชุดเต้นนะ
คล้ายๆเหมือนกัน แต่แบบเปรี้ยวเท่
อยากเห็นว่าหมวกจะเป็นยังไง
ตอนจริงอย่าลืมเอาผ้ากางหมดเลยนะพี่เอาให้เหมือนห่มผ้า
อ๋อได้
เพราะเมื่อกี้เขาจับแล้วมันจับไม่อยู่อะ มันต้องแบบห่มแล้วก็
ก็คือแบบคือแค่เป็นคิวคร่าวๆมันก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยก็ได้ขี้เกียจพับ
เดินไป ไป
เดี๋ยวต้องไปทวนบทที่เปลี่ยนใหม่อะ
เยอะเลย
เอาผมไปแผลแล้วอันที่มันสั้นอ่ะผมตั้งขึ้น
อ่ะเหรอ
นี่อาการเริ่มมา
เฮ้
แน่นมาก
เฮ้ยน่าจะมี
เดี๋ยวให้กินยากินไอ้นั่นอ่ะ
นี่อะไร
แก้ปวดหัว
แต่มันไม่ง่วงใช่ป่ะ
ไม่ง่วงไม่ง่วง
พี่ตากล้องเหนื่อยกันไหมเนี่ย
เออ ไม่ได้มานั่งในห้องนี้นานแล้ว
เออคิดถึงเนาะ
ทุกวีคแต่ละวีคจะเริ่มรู้สึกว่าแบบห้องมันเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วมันตอนแรกๆแบบแคบเรานั่งกันจนไม่พอ
เออ ใช่เบียดนั่งติดกันเนาะไม่มีที่นั่งอะ
เบียดกันนั่งตอนนี้ มันแบบนั่งไม่ก็คือนั่งได้อีกเนี่ย
ไม่เหลือที่เยอะจัง นอนได้เลยว่างั้น
จริงๆนอนได้เลย
อืม
พรุ่งนี้ก็ได้บรรยากาศเดิมอะ วันนี้เก็บของ
เออ
ช่วงนี้ทำความห้อง
อันนี้แบบเก็บของมาเปลี่ยน feel นะพอรู้ตัวว่าต้องไป
เออ
คนละ feel กัน
คนละ feel กัน
ปกติจะแบบไม่ได้แบบเตรียมใจอะไรนี่แบบเตรียมใจไว้หมดแล้ว
เนี่ย
นี่เขาให้แล้วก็พูดอย่างเงี้ย
ครั้งนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยว
หรอ
โอเค
อืมทำเป็นพูดฮะกล้าหรือเปล่า
เอาไหมล่ะ เอาไหมกล้าถ้ากล้า
ฮะ
กล้า
ไม่กล้าหรอก
<laughs>
เอาพี่ขำอะไรอ่ะ
ได้ยินแน่เลย
<laughs> ขำอะไรคะพี่
สอนจริงจัง
อืม
แต่น่ารักนะแบบว่า
เพลงสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องออกไปแล้ว เฮ้ย
ฮะ
เพลงวอล์ก
เดี๋ยวต้องเป็นอาคาเพนทัสแล้ว
ทำแพทร้องเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะไปวางแผนกันไงมีพี่ไปจับตัวไง ใช่ป่ะคะแล้วก็เพลงโบส
ไม่จับไม่จับ
สับ
สมรู้อ๋อสับตัว
สับตัว
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
สลับตัว
เออสลับอะไรเออเมื่อกี้เพลงเดี๋ยวพี่มันมีบางคำไม่ชัดนะเราไอ้มันร้องไงนะ
อ๋อ อันนี้รู้เขามันคีย์มันยังต่ำอยู่อะคีย์มันเปลี่ยนใหม่แล้วเพิ่งมาซ้อมร้อง
อ๋อ
แล้วก็ เราจะไปได้เจอกันแล้ว
พูดอะไร
ซึ่งมันจะมีอะไรกันเดียวเฮ้ยสนุก
อืม อืมอาจจะแบบสั้น
นี่ก็เล่น
เป็นไรแกไว้ บ้ากันใหญ่แล้วแต่ละคน
เปลี่ยนไง character เป็นเฮ้ยไอ้กระสุนเราตลอดเลย
ตามนั้นเลย
ไม่เล่นด้วย
ไม่เห็นเป็นงงเลย
โอ้ยหน้าแดงเลยหัวเราะหน้าแดง
ก็รู้ว่าเป็น
เออเป็นคนแบบทำอะไรอย่างเงี้ยหน้าแดงตลอด
วันนั้นน่ะที่คลาสฟิตเนสอะ
ต้องงงเหรอ
ตัวแดงมากเลย
ต้องงงใช่ปะ
ใช่
เหมือนทำท่า
ต้องงง
ฮะ
ไม่ต้องเออจะเป็นชีวิตอะไรกันเด้
ไม่ต้องเล่นด้วยแด้สวนกลับไง
อ๋อ แล้วนี่ไงเออ
สวนกลับ
เฮ้ย
ตกใจช้าปะ
จริงเหรอ โคตรดีเลยเลย
จริงเหรอ
ระวังเขาตกใจแก้มแตก
จริงปะ
ไม่งั้นเสียไปแล้วดิ
เฮ้ยแก้มแตกเลยอ่ะจริงปะ
จำปาก
เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ
มากินมาเที่ยว
คู่จิ้นฟินเฟอร์ วันนี้เราพบกับใครคะพี่มาริวไปนั่ง
อ่ะ
นะครับผมวันนี้ก็ <laughs> ขาดไม่ได้นะครับผมคู่จิ้นคู่นี้นะครับพี่แม็กครับแล้วก็พี่เมย์นะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง
เลว พี่แม็กซ์ไปคออยู่ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเบนจะพูดแทนให้นะคะ
อ๋อ ครับผม
ก็พี่แม็กซ์นะคะก็เป็นหนุ่มชาวเหนือนะคะเขาก็มาออดิชั่นที่
อยู่ดีก็จะรู้เห็นกระดาน
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือเราไม่ติดใช่ไหมฮะ
ติดสิคะ
ติดอ๋อติด
จะมานั่งตรงนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อครับผมแล้วรู้จักกับเมย์นานหรือยังครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนรอบแรกคือรอบแรกคืออะไรนะออดิชั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนรอบออดิชั่นเนี่ยเขาควงสาวอีกคนนึงมาค่ะพอรอบ final เขาก็ควงอีกคนนึงมาค่ะ
เรื่องนี้เป็นที่ กล่าวขานกันในโลกโซเชียล
พอเข้าบ้านนะคะเขาก็ควงอีกคนนึงค่ะโอ๊ยไม่เข้าใจเลยจริงๆคือดิฉัน
อ๋อ คือยังไงครับคุณเม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
ย์ช่วย
่
พอรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วหรือยังครับ
ก็พอรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้
ว้า
อ๋อเอ๊ะอย่าเขินครับอย่าเขินนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆฮะ
ว
เดี๋ยว
เอาเหรอครับแล้วเราทำใจได้ไหมฮะที่เจอคนแบบนี้
ก็แล้วแต่
อ๋อเอ๊ะอย่างนี้คบหากันมานานหรือยังครับผม
อะไรพอแล้วเล่นเลยเนี่ย
พอแล้ว
โอ้ยหน้าแดงเลย
เมื่อกี้ที่พูดคิดเล่นหรือคิดจริง
ฮะไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าให้เล่นมึงนะไม่โจโรส
เจ้าแสบมาก
ข้ารู้ความลับของเจ้า
ไม่มีอะไรให้เล่น
ข้ามีความลับของเจ้าอยู่เจ้ากล้าเล่นกับข้าใช่ไหม
ไม่มีอะไรให้เล่น
เจ้ารู้ได้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอ
วันนี้แหละไม่ต้องพรุ่งนี้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เป็นไร พี่เป็นไรเปล่า
วันนี้อะไรของพี่วะไม่เจอแล้ว
จะไปแล้วไง
พี่ วันนี้ชอบนั่งใกล้พี่แม็กซ์จังเลย
เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญ
จะนั่งอ่ะมีอะไรป่ะเอางี้อ่ะ
นี่ก็ MM นี่มาเร็วไหม
เดี๋ยวมันถ้ามันถึงแล้วมันโดนจริงนะเปลี่ยนนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะบอกเลย
มันเป็นการแสดงมาเร็ว
เออเอาให้มันคึกๆหน่อยพี่
เฮ้ย
สายตาพี่แบบ
จะไปแล้ว
นี่ครูปิ๊งนี่
ไป
ครูปิ๊งสวัสดีค่ะ
ไปไหน
ทุกคนต้องไปแล้ว
หน้าเหมือนครูปิ๊งเลยอ่ะ
จะไปปะล่ะ
Everybody.
ไปดิ
เร็ว
ไอ้เบนไอ้เบน เร็ว
แพ้วอ่ะ